นี่ครับ ในที่สุดเกมของเราก็มาแล้วเกมแรกครับทุกคนครับที่เรารอคอยกันมาใครชนะแบบนี้รับไปเลย
โอ้โห
สองพันห้าร้อย
โอ้โห
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เปิดใหญ่อลังการเหมือนเดิมฮะ
เออ คุณนี่ครับ
ก็เป็นระหว่าง timing ก่อนสำหรับช่วงแรกนะเขาจะมีเวลาให้รอจังหวะกันนิดนึงฮะ
ครับ
Last Gaming ฮะหรือว่า Last Gaming นะอ่านผิดขออภัยด้วยฮะอยู่ทางฝั่งของสีน้ำเงิน
ครับ
ซ้ายมือของเราเองฮะแล้วก็ Desert นะสีแดงฮะ เอามาเป็น machine gun ฮะหลายอันแล้วก็มีปืน burn ด้วยฮะปืนเผาด้วยโอ้โหเสียงในหูผมดังมากลาดมาจังหวะนี้ขึ้นมาได้มาแต่ว่าตาตายฟรีก่อนหนึ่ง kill แรกตอนนี้ trade กันไปหนึ่งต่อหนึ่งฮะหนึ่งร้อย kill ก่อนใครทำได้ดีกว่าก็รับไปเลย สองพันห้าร้อย บาทฮะโอนเร็วอยู่แล้วฮะเดี๋ยวรอมือใหม่ผมนิดนึงฮะมือใหม่ผมจับภาพ สำหรับทางด้านของไบโตะฮะ โอ้อยู่แค่นี้ยังได้ยินเสียงเลยฮะ
ถ้าเกิดเสียงเกมดังไปสามารถบอกได้นะครับ
ใช่ฮะเราก็ test เสียงอะไรไปด้วยฮะดูตอนนี้ด้านหลังฮะทางด้านของบาวนี่ฮะโดนลุมประกบอยู่แล้วสไลด์ไปไม่รอดฮะบอกเลยว่าตะลุมบอลกันใหญ่เลยเปิดหน้าแรกตอนนี้ kill trade กันไปแปดต่อแปดแล้วด้วยฮะ โอ้โหไม่ยั้งเลยอะตอนนี้ฮะเกิดมาแล้วเกิดแล้วตายเกิดแล้วตายสมกับเป็น deathmatch จริงๆฮะ เก้านาทีตอนนี้หนึ่งนาทีผ่านไปฮะสำหรับช่วงแรกของเกมฮะ เดี๋ยวให้ไบโตะปรับมุมมองที่หนึ่งให้ดูหน่อยฮะบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะดูซาลาเปาครับ peek มาตรงนี้ scope ล็อกเป้าแต่ว่าตัวเองยิงไม่ได้ฮะโดนทางด้านของด้านหน้าตรงนี้ฮะเป็นทางด้านของ Last Gaming เหมือนจะคิวตอนนี้ยังตามอยู่ด้วยฮะทางฝั่งของสีน้ำเงินนะโอ้โหบอกเลยนี่ปืนแคมป์นี่ต้องไล่ชาร์จกันนะสำหรับทางด้านของ เอส สามสิบหก อะ ส่วนมุมนี้บ้างฮะอ้าวไม่ได้ยิงฮะติด reload อยู่แล้วล็อกมันตรงนี้ด้านหน้า หามุมให้กับตัวเองนะทางด้านของบาวนี่ฮะ ภาพน่าจะลื่นนะส่วนตัวที่ผมเห็นแล้วตอนนี้ก็ดูค่อนข้าง smooth เลยฮะ ช็อกโกแลตอีกคนนึงฮะโดนแถบมาตรงนี้ฮะ
อืม
อยู่ใกล้ๆฮะนี่ฮะ step นะนอนยิงแล้วยิงไม่โดนต้องสไลด์แล้วหามุมให้ตัวเองสุดท้ายจะโดนเก็บไปแทนนะทางด้านของแม็กฮะ รัวๆเลยฮะ บ้านตรงนี้มุมตรงนี้ยิงกันใส่ไม่ยับเลยฮะ นี่ผมนี่ผมไม่ได้มึนกับเกมนะผมมึนกับช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาปาดไปหมดแล้วลูดมาตรงนี้ผมบอกเลยว่าระยะตรงนี้ใกล้เกินไปฮะ ยิงไม่โดนเลยสักเม็ดนะพาราดอกฮะยืนอยู่ที่สูงตรงนี้ น่าจะเน้นช้ากันบ้างนะฮะเพราะว่าทางด้านของ Let's Gaming ตอนนี้สกอร์ตามอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยฮะถึงสิบตัวเลยด้วยกันนะ ลูดมาหนึ่งดอกตอนนี้สองลุมหนึ่งนะพยายามกดเข้ามาแต่ว่ายังโหยังยิงทะลุไปได้อยู่อะจังหวะสุดท้ายฮะ ปาดมาหนึ่งทีสองทีซาเปาซัดเข้ามาตรงนี้เล่นเป็นสองลุมหนึ่งพยายามเข้าชาร์จแล้วขึ้นมาด้านบนตรงนี้ทีละคิวสองคิวเลยฮะซาเปาฮะ ด้านบนนะ น่าจะลูดค่อนข้างยากอยู่ฮะ เอฟ เอส ซี ตรงนี้สไลด์ขึ้นมาแล้วเจอตรงนี้รูดมาเก็บมาได้นะสกอร์ตอนนี้เริ่มไหลไปเรื่อยๆนะสำหรับทางตัวของเดสเซิร์ตนะสามสิบห้า kill ไปแล้วด้วยแล้วอีกคนหนึ่งก็ไม่รอดนะ มาแล้วฮะ สแปมไปฮะสแปมไปดอกสองดอกยิงขึ้นฟ้ายังได้ฮะ ตามมายิงใกล้ๆแล้วตรงนี้ขู่ไปโดน damage กับตัวเองฮะชาร์จเข้ามาแล้วสุดท้ายครับโดนเก็บไปฮะทางด้านของพาราดอกยิงเข้าไปฮะ เกมนี้คือแตกต่างจากแมตช์ที่เราได้เคยได้ดูจริงครับเพราะเขายิงกันไม่พักเลยฮะสำหรับ deathmatch ในเกมนี้ต้องการเงินรางวัลนะฮะสำหรับแมตช์แรกใครชนะไปรับไปเลยฮะ สองพันห้าร้อย บาทฮะ คิว โฟร์ อันนี้เห็นมาปาดมาแต่ว่าเหมือนจะยิงไม่ทันเท่าไหร่อะ กระสุนมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วสำหรับในปืนนี้ฮะโอ้โหแล้วโดนลูดมาทางด้านของเจลลี่ฮะด้านล่างก็ตายเหมือนกันถือว่าเดินไล่ยิงกันรัวๆเลยฮะแทบจะไม่พักเลยฮะให้ไบโตะบอกเลยว่าไบโตะงานแรกก็จับภาพค่อนข้างยากแล้ว ใส่กันอย่างเดียวเลยฮะ เสียงไมค์เราน่าจะโอเคนะ มีอะไรยังไงเสียงก้องเกินไปบอกได้ฮะสำหรับตอนนี้ โอ้ย คิว โฟร์ ฮะ จับตามองดู คิว โฟร์ ก่อนนะฮะสำหรับตอนนี้ชั้นสองมีแน่นอนนะ เสียงในเกมเบาอ่ะเดี๋ยวจัดให้พี่ เสียงไมค์น่าจะโอเคเสียงเกมน่าจะมานะเดี๋ยวรอดีเลยอีกแป๊บหนึ่งฮะ ดูมุมนี้กันบ้างฮะมุมมองที่สามฮะ เล่นอยู่โซนบนเลยฮะสกอร์ตอนนี้ก็ยังตามหลังอยู่ฮะทางด้านของ Lex Gaming ฮะจะเข้ามาชาร์จตรงนี้น่าจะยากไปหน่อยฮะยืนกันคนละตู้คอนเทนเนอร์เลยฮะแบ่งมาเป็นสองฝั่งด้วยกัน อยู่ใน map ทางด้านของเคสนั่นเองนะสำหรับใน map แรก สกอร์เริ่มนิ่งๆไปบ้างๆฮะเจอรี่ฮะเก็บทางด้านของ มากิโอไปฮะเริ่มเติม kill มาตรงนี้ช็อกโกแลตเก็บเพิ่มมาอีกหนึ่ง kill ฮะไหลมารัวๆพยายามที่จะตามฮะแต่ว่าสกอร์ยังฉีกอยู่ถึงสิบ kill ด้วยกันนะ เป่านี้โอ้ยแล้วโดนดอกนี้โดนระเบิดเข้ามายัดนะแล้วรัวๆเลยฮะ สกอร์ kill ฮะเริ่มใกล้กันมากขึ้นนะหลังจากจังหวะที่โดนระเบิดไปถึงสองลูกด้วยกันนะมี smoke กันตรงนี้อยู่ฮะยิงทะลุควันหรือเปล่าฮะเหมือนจะมองไม่เห็นเท่าไหร่ฮะพยายามฟังเสียงอยู่โอเวอร์ซีโร่ ด้านนี้ด้านนี้ปล่อยไปปล่อยแมลงไปตรงนี้ซัดมาอีกหนึ่งดอกแล้วจังหวะ reload แล้วโดนลุมแบบนี้ฮะโดนแมลงกินไปหนึ่งคนนะ โอ้ปืนแมลงจังมา ล็อกอยู่ตรงนี้อยู่ฮะมากิโอ แล้วเห็นด้านหน้าตรงนี้รูดมาหนึ่งยิงสเปรย์ไปก่อนนะพยายามพีไฟไปดักหน้าฮะสุดท้ายตรงนี้แล้ว รอเพื่อนเกิดก่อนยังไม่พร้อมบ้านซ้ายมือตรงนี้เต็มไปหมดเลยสำหรับตู้ตรงนี้แล้วล็อกเข้ามายิงเก็บคิวไม่ได้อะสกอร์ตอนนี้หกสิบเอ็ดต่อห้าสิบสี่ฮะไหนปฏิบัติหลบระเบิดได้หนึ่งลูกแล้วดูครับพยายามกระโดดยิงแล้วตรงนี้ไม่ไหวฮะ โอ้เกือบ trade เกือบแลกกันไม่ได้สุดท้ายฮะโดนยัดอยู่ดีฮะด้วย machine gun นะดันมาดอกสองดอกแล้วเป็นปืนที่โกงจริงๆฮะ ตาโดนดาหน้ามาหมดบาวนี่ตรงนี้ฮะใครก็ได้หมดออนไฟแล้วสำหรับตอนนี้สายมือเจอหนึ่งที่ยัดมาหนึ่งดอกได้ไหม โอ้ปืนนี้นี่โคตรโกงเลยฮะแต่ละจังหวะแล้วเดินลูดมาแบบนี้ยัดมาอีกหนึ่งดอกบาวนี่ตอนนี้ kill ค่อนข้างเยอะมากๆฮะปาดอกเช่นเดียวกันนะ kill ที่สิบห้าของตัวเองฮะมีแค่ทางด้านของมากิโอเท่านั้นนะเก็บไปแค่ห้า kill ฮะคือฝั่งตรงข้ามทางด้านของเดสเซิร์ตนี่คือตัวแบกนี่คือทางด้านของบาวนี่เลยฮะเช่นเดียวกับซาลาเปาฮะ ลูดมาตรงนี้โอเวอร์ซีโร่ฮะแกยิงขึ้นฟ้าพยายามซัดเครื่องบินอยู่ฮะ ด่านนี้ยิงเพลินๆไม่ได้ฮะเบานี่รู้ตัวรู้จุดนะเห็นมาก่อนนะซัด kill ให้กับตัวเองฮะแล้วลูดตรงนี้ไหลมารัวๆฮะบอกเลยว่าดุดันจริงฮะสำหรับทีมนี้ฮะทางด้านของเดสเซิร์ตสกอร์ kill ใกล้แล้วด้วยฮะเวลาน่าเหลือแค่อีกสามนาทีครึ่งเท่านั้นเองแต่ทันหรือเปล่าทางด้านของเรสเกมมิ่งฮะ ล้มแล้วล้มอีกฮะเป็นไงฮะไบโตะการจับภาพเกมแรกเกมนี้
อืมดีครับดีครับ
ดูนัวอยู่ดูนัวอยู่แล้วตรงนี้พยายามกดนะ หลังบังเกอร์แต่ว่าโดนซัดโดนล้วงมาจากด้านบนตรงนี้อยู่บนเหมือนกันสองต่อหนึ่งแต่ว่าเพื่อนซ้อนได้ดีทางด้านพาราดอกฮะลายยิงเข้ามาได้ถึงสอง kill ฮะเอาแล้วฮะพยายามตามในเรื่องของตัวของสกอร์มาแต่ว่าความห่างตรงนี้อีกแค่สิบสองตัวเท่านั้นนะรีเสิร์ชจะคว้าเกมให้กับตัวเองไม่ได้โดดทิ้งมาตรงนี้ลูดมาทางด้านพาราดอกได้มาหนึ่ง kill ฮะด้านหลังซ้อนกันได้ดีมีสายมือฉีกมาหนึ่งตัวแต่ว่าพาราดอกนี้เหมือนโดนสไลด์แล้วคาอยู่นิ่งๆฮะยังพอตามทันได้อยู่แต่ว่าเก้า kill เท่านั้นเดเซิร์ตจะเก็บในเรื่องของเกมนี้ไปได้ครับเกมเร็วรู้เรื่องแล้วน็อกเอาท์ตรงนี้มาแล้วเพิ่มอีก kill หนึ่งฮะช็อกโกแลตนะได้ปืนเทพปืนดีมาสำหรับในจังหวะนี้ไล่หาแล้วฮะอีกแค่เจ็ดตัวเท่านั้นพวกเขาจะรับเงินรางวัลถึง สองพันห้าร้อย บาทในเกมแรกฮะ เนี่ยนะจังหวะเดินผ่านมุมมาแกคารอเลยแล้วได้มุมที่ได้เปรียบความมาแบบนี้ลูดมาอีกหนึ่งลูดไปอีกสองช่วยกัน support ตรงนี้ยิงไปตรงนั้นตัวสุดท้ายตรงนี้หรือเปล่าเก้าสิบแปด kill ต่อเจ็ดสิบแปดแล้วตัวสุดท้ายตรงนี้ไม่รอดนะ ได้หรือยังยังฮะมุมนี้ยังไม่จบฮะแล้วพยายามวิ่งหา kill อยู่ตัวสุดท้ายช็อกโกแลตเปิดโอ้โหแล้วเป็นโอเวอร์ซีโร่ฮะเก็บด้วยอาร์ติก เป็น snipe ฮะจังหวะสุดท้ายห่างกันยี่สิบ kill ฮะหนึ่งร้อยต่อแปดสิบฮะ โอ้โหเร็ววะ เร็วแต่พูดไม่หยุดเลย
ครับ ครับผม
<laughs> เร็วแต่พูดไม่หยุดเลยฮะเดี๋ยวกลับมาที่หน้า caster ของเราก่อนนะ วันแรกอาจจะ นิดนึง
แต่ดีขึ้นนะช่วงหลังดีขึ้นนะนะครับ
ใช่อะโอ้ผมงงผมผมผมบอกเลยว่าผมจะอ้วกอะ
ยังไงก็ขอ ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าเริ่มเริ่มดีขึ้นนะเริ่มเริ่มชินกับแบบเริ่มรู้ว่าใครจะปะทะใครจะยิงอะไรกันตรงไหนนะครับ
อืม ใช่อะก็คือไว้โตจับภาพครั้งแรกด้วย
ครับผม
ปกติมีคนจับภาพให้ไง
อืมโบติโมนจับภาพให้นะครับ
แต่ตอนนี้มานั่งจับเองฮะก็ยินดีด้วยกับทางด้านของเดเซิร์ต
ครับผม
รับเงินรางวัลไปฮะ
โอเค
สองพันห้าร้อย บาทนะบอกเลยว่าหลังบ้านเราหรือว่า จี เอ็ม ของ Off Duty ของเราเนี่ยสายเปย์อยู่แล้วโอนไวโอนเร็วฮะ
อืม ถูกต้องครับยังไงเดี๋ยวรอโอนสักแป๊บหนึ่งนะให้กับทางด้านทีมเดสเซิร์ตนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะโชว์สลิปกันเลยรวมถึงรอถึงคู่หน้าด้วยครับกับการเจอกันของหมีขอหมอขีออนไฟนะครับแล้วก็
อืม
เอ เอส Anubis ที เอช นะครับ
คนนี้หวยไม่ได้นะ
อ่าอันนี้ไม่ได้นะเอ้ย Anubis ก็ผลได้
เออ
Anubis อิบนุบา
<laughs> ได้แล้ว
ผมผมได้ทุกคำนะครับเออเอออย่าง
อินูบา
loading ลิงโดดนะครับอืมผมผมได้หมด
เออ เดี๋ยวรอดูกันสำหรับคู่ที่สองเราให้เขาเตรียมตัวกันก่อนนะ ส่วนคู่ที่สองเราเนี่ยก็แข่งขันใน
ครับ
map หรือว่าทางด้านของคิวเฮานั่นเองนะ
อืม
น่าจะเดือดคล้ายๆกันคือ map ที่แล้วเนี่ย คือแทบจะไม่ค่อยเห็นในการเล่นสไตล์นี้เลยคือแกแบบบวกอย่างเดียวเลย
บวกอย่างเดียวคือจริงๆผมว่ามันค่อนข้างแคบนะครับค่อนข้างแคบแล้วพอฝั่งของเดเซอร์เนี่ยยิงคมกว่านิดหนึ่งด้วยนะครับในการกระจายในการบุกจะสังเกตว่าจะใช้หนึ่งหรือสองคนเนี่ยบุกเข้าฐานของอีกฝั่งหนึ่งตลอดนะครับ
อ่า อืม คือเล่นบนบ้านเขาเลยอะแล้วก็ยึดพยายามยึดตู้
อืม ครับ
ยึดโกดังต่างๆเนี่ยขึ้นมาเองก็จะมีมุมที่ได้เปรียบคือตัวเองอะอยู่ที่สูงกว่าทางด้านของบันไดด้วย
ใช่ครับเลยกลายว่าโดนข่มตรงนั้นได้นะรวมถึงการยืนที่สูงด้วยนะครับจะเห็นว่าเขาจะทิ้งเหมือนกันก็คือให้ประมาณหนึ่งหรือสองคนเนี่ยเข้าช้าแล้วก็สองคนเนี่ยอยู่ทางด้านบนตลอดนะครับแล้วก็การวิ่งไล่เก็บต่างๆฝั่งของตัวแรสเนี่ยเหมือนจะออกไปทางเดียวกันซะบ่อยด้วย
อืม ใช่ฮะ โดนดักเก็บไปคือสกอร์ตามมาตั้งแต่ช่วงต้นเลยอะห่างกันอยู่ประมาณช่วงตัวเนี่ยคือสิบ
อืม
สิบ สิบโดยมาตลอด
ใช่ใช่
มาโดนปืนสำคัญด้วยหลายๆจังหวะโดนระเบิดโดนอะไรยับไปด้วย
ปืนมันแรงโดนอะไรด้วยนะครับจะมีช็อตสำคัญคือช็อตที่ฝั่งของสีฟ้าหรือว่าแรสเนี่ยตายกันสามคนสี่คนที่โดนระเบิดลูกเดียวนะครับช็อตนั้นก็เป็นช็อตที่ทำให้
อืม ใช่อ่ะ
kill มันห่างแล้วก็กว่าจะกลับมาเกิดเนี่ยมันช้าเหมือนกันนะ
เสียเสียโซนไปค่อนข้างเยอะเลยนะ